วัสดีกันด้วยนะผมคุณอยู่ในเกมนะครับผมนาริสชวนี้เราก็จะมารีวิว World Command ที่ผมสร้างขึ้นมานะ โอเค อย่างแรกเราก็ผ่านประตูเลย ประตูตรงไหนวะอ๋อนี่ไงตรงนี้นะอ้าวหาเดี๋ยวเราลองปิดกัน ตรงนี้ผมบางคนถามว่าข้างล่างต้องมีอะไร ข้างล่างต้องมีของมันที่มันทำให้อันนี้ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่มีครับ ไอ้เปิดสวิตช์อยู่ปี เปิดก็สามารถเปลี่ยนบล็อกได้เปลี่ยน กลางนี้ก็ไปเปิดได้โอเค ต่อไปเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมีช่องโหว่เนี่ย ต้องกดชิปไป นี่บล็อกมาเสริมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบล็อกก็จะหาย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปิดแล้วก็ปิดนะ นี่ก็ปุ่มพอเหอะ โอเครัน แล้วตรงสุดท้ายก็จะเป็นมีเพจสองอันปุ๊บเปิดว่าจะธนูกันนี่ ตรงนี้ก็ ให้แค่3ดอกพอ หนุนยิง ยิงดิเฮ้ย ยิง อ่ะมึงตุนหมดอีก เฮ้ย ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย เหยียบนั่นแหละ มันแน่นหน่อย มันแน่นหน่อย ไม่แม่นเลยตัวเนี่ย แม่นหน่อยดิ เออ แม่นหน่อย ผมไม่ไหวละ โอเค กลับมาแล้ว ตรงนั้นก็มีน้ำเพิ่มมา เขาไม่ได้อัปเดตแบบ นั่น ท่วมเลยเป็นไงล่ะ Now the end โจะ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 พอเหอะป่ะมันยาวอ่อนละบาย เฟิร์สไม่ได้เลยเอาไม่ใช่โอเคสวัสดีด้วยผมชื่อเกม Minecraft นะผมก็ วันนี้เราก็มาแถลงข่าวเรื่องหนึ่งนะครับผมก็เรื่องแรกเป็นเรื่องของ เกมนะเอ้ยไม่ใช่โปรเจกต์ต่อไปที่จะทำก็คือMinecraft Hardcore แต่ว่า Minecraft Hardcore เนี่ย ต้องรอคุณเฟิร์สเขาก่อนนะแล้วก็โปรเจกต์ที่จะทำก็คือก่อนคือ Waka Island นะครับผม ซึ่งเป็นโปรเจกต์เลขเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองครับผมเรื่องของ RIP คุณเฟิร์สเลย เอาไม่ใช่คุณเฟิร์สนะผมเน็ตหลุดเน็ตดับคอมพังโอ้ย มาไม่ได้ผมเพราะฉะนั้นต้องรอก่อนนะผมโอเคสำหรับ เกม Minecraft การรีวิวคอมมาตรงนู้นก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ RIP คุณเฟิร์สด้วยนะครับ RIP เนนี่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 ถูกไม่ใช่แล้ว